จูกะจำเรียบสู้คังคแมรกัมพูชาสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนันทวันภาพยนตร์ดีเจซาบะทุกคนทุกท่านด้วยครับผม วันนี้ตรงกับวันที่ สิบห้า มีนาคมครับ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม นันทวันภาพยนตร์รวมหน่วย สองพันห้า สองพันยี่สิบห้า ครับ หรือพศ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ครับผม เราอยู่กันที่วัดป่าวรมันมหาโพธิ์ศรีอลังการรัตนบ้านดูครับตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม อากาศค่อนข้างจะร้อนมากนะครับผม ผมขออนุญาตเอาบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศไลฟ์สดช่วงนี้มาให้ชมช่วงแรกก่อนนะครับผมเพราะ อากาศ แรงร้อน มันเหมือนฝนจะมาเลย วันนี้แสงสีเสียงครบแน่นอนครับ กับ ชุดนันทวันทั้งสองหน่วย ของเรา ในงานทำบุญกองข้าวครับหรืองานถ้าแถวบ้านเราก็งานเทศมหาชาตินะครับ โซนนี้จะ เป็นโซน อีสานครับพูดอีสาน ว่าวอีสาน การติดตั้งอุปกรณ์ก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม บางบอลชัดเจนตอนนี้หน้าจอโทรศัพท์ผมมืดตื้อๆเลยครับผมมันอากาศมันร้อนแล้วมันมอง ไม่เห็นคอมเมนต์ครับเห็นฝนไหมครับเห็นเห็นอ่าคนชื่อฝนลงฤดูไหมครับผม
คนรักเมีย
ใครเข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับผมทดสอบอินเทอร์เน็ตไปในตัวครับตอนนี้ผมคิดว่าสัญญาณ อาเครือข่าย สีส้มจะไม่ค่อยมีสัญญาณสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันขึ้น สี่จี มันไม่ขึ้น ห้าจี ครับมันอยู่กลางทุ่งนาครับ เดี๋ยวผมต้องดู สัญญาณค่อนข้างจะอับสัญญาณนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับผม ถ้าคนมาเยอะๆไม่แน่ใจว่า ภาพและเสียงมันจะ ชัดเจนหรือไม่อย่างไรก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ถูกไหมวะเออถูก วันนี้วันที่สิบห้ามีนาคมครับผม ฝั่งตู้ลำโพงฝั่งซ้ายก็จะเป็นของดีห้าห้าเก้าครับ ส่วนจอเราใช้จอยี่สิบหกเมตรของดีเก้าห้าห้าครับผมส่วนตู้ลำโพงฝั่งขวา ก็จะเป็นของดีเก้าห้าห้าครับผม ส่วนไฟกระแทกใต้จอก็จะเป็นของดี ห้าห้าเก้าครับผมส่วนป้ายไฟข้างบนก็จะเป็นของดีเก้าห้าห้าครับผม ก็เป็นนันทวันทั้งสองหน่วยครับอยู่ที่เดียวกันครับผม ใช่ครับผมผมกลับไปทันเรื่องเรื่องที่สี่แน่นอนครับผม ต่อให้ถูกๆอย่ามัวแต่เวา นี่ครับ นักบินใหม่ครับผม เดี๋ยวส่องนักบินใหม่ก่อนเป็นจังไรว่างอือ มีนักบินประจำหน่วยแล้ว ผู้จัดการ ของเราครับ ยูโรเอง อยู่อะไรตรงนี้ พระรามสามชัดเจนอากาศค่อนข้างจะกระเดานะครับผม กระเดามากๆครับ จุดคุมพลังของเราก็จะใช้ อ่ามาสเตอร์ดีไซน์ครับของโอมาสเตอร์ดีไซน์ครับบวกกับตัวของ ดี ห้า ที ห้าพันห้า เทอร์โบครับผมของประดิษฐ์เจริญครับส่วนเสียงกลางเราใช้ เอ็ม เอ ห้าพัน ครับของ Master Design โอ Master Design นะครับผม เพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้ของ Master ทั้งสอง สองหน่วยครับ วันนี้จะ อยู่กันที่บ้านดูครับผม หาง่ายๆครับผมสำหรับท่านที่ปักหมุด ที่ผมปักหมุดให้ก็มาตามที่ผมปักหมุดให้นั่นแหละครับ รัตน อำเภอรัตนบุรีครับ ตำบลหนองบัวบ้าน จังหวัดสุรินทร์ครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านด้วยครับ คอมเมนต์ผมมองบ่เห็นครับผม ต้องกราบประทานอภัยด้วยนะครับถ้าโทรศัพท์มันตัดไปโดยที่ผมยังไม่ได้ล่ำลา ผมก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าแดดค่อนข้างจะร้อนจะแรง ลันทุ่งครับผมวันนี้หันหน้าไปทาง อ่าฝั่งนู้นเขาเรียกฝั่งไหนไม่รู้เหมือนกันครับ ทางวัดป่าก็จะอยู่ ฝั่งนี้ครับ เออลือตัดเสลยพร ลือตัดเสลยพร ได้ยินแต่เสียง สวัสดีครับผมไม่มีมือสวัสดีด้วยครับ ครับผมอันนี้พากันนั่งทำไมระแงะระเงาะอยู่ตรงนี้ บางคนก็นอนบางคนก็นั่งนั่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ โอ้ดู ฮะ เออเลยรีบมาทำไมถามก่อนอาพี่เตรลูตาให้พี่ พี่เตรลูตาให้อะ กระเดา นนทบุรีชัดเจนครับขอบคุณ FC แฟนคลับที่คอมเมนต์มานะครับผมมองไม่เห็นโทรศัพท์มันหน้าจอมืดตื้อเลยครับผมในกล้องมันมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าแดดค่อนข้างจะแรงครับ อ่าวันนี้แสงสี อลังการแน่นอนครับผม สำหรับค่ำคืนนี้กับระบบไฟที่เราใช้ในงานช้างครับผม เหลือเครื่องปั่นไฟอีก เครื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าเครื่องปั่นไฟเราต้องใช้สองตัวครับผม หันไปทางทิศไหนครับหันไปทางทิศไหนวะ ทิศหันไปทางถนนครับทิศตะวันออกมั้งครับ ทางถนนหลักครับถนนเส้นอ่าศรีขอรภูมิสนม รัตนบุรีนั่นแหละครับผม จะหันหน้าไปทางถนนฝั่งฝั่งถนนนะครับ ถนนหลักอะครับถนนเส้นที่วิ่งไปศรีขอรภูมิวิ่งไปสนมวิ่งไป อ่ารัตนะวิ่งไปท่าตูมนั่นแหละครับผม เดี๋ยวไปไหนพี่ดีเจเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปไหนโอ้ ฝนตกแล้วครับให้มันตกมาครับร้อนจนครับผม อ๋อกระเดาลง